สวัสดีครับอ่าวันนี้คุณอยู่กับเกม Battlefield Bad Company สอง นะครับ ก็วันนี้เราจะไม่มาเล่นโชว์เกียร์หรือมาโชว์กากเลยนะ วันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของพวก option ต่างๆของปืนแล้วก็ทุกหน่วยนะฮะ ทุก option ที่มันมีอยู่ในนี้นะครับ <coughs> ก็หลายๆคนอาจจะใช้ option ต่างๆผิดไป หรือบางคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ดูต่อไปแล้วกัน ก็อย่างแรกที่จะอธิบายฮะก็จะเป็นพวกเป้า red dot นะครับที่มีมาให้นะฮะในเป้า red dot นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าคล้ายๆ option มาตรฐานนะที่คนส่วนใหญ่ใส่กันนะครับ ก็จะช่วยให้เราเล็งปืนต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้นนะฮะจากที่เล็งเป้าตรงปืนแล้วมันเล็งยากยิงคนยากนะครับพอเราใส่ red dot ไปก็จะทำให้เรายิงง่ายขึ้นนะฮะอันที่สองนี่เป็นเป้าคูณสี่ option นะครับ ก็จะทำให้เราซูมได้ระยะหนึ่งนะฮะก็ทำให้แบบพวกศัตรูที่อยู่ไกลๆหรือระยะกลางจะทำให้เราเล็งได้ง่ายขึ้นนะฮะก็แล้วแต่คนถนัดนะฮะว่าจะใช้ red dot หรือว่าจะใช้อ่าเป็นคูณสี่ไป อันที่สามนะที่เป็นรูปปืนต่างๆนะฮะแล้วเป็นสัญลักษณ์บวกนะครับ ก็จะทำในส่วนนี้จะทำให้เราลดแรงถีบของปืนไปนะฮะคือบางคนเวลายิงปืนกลหรือยิงปืนต่างๆนะไม่ได้ใช้เทคนิคในการเคาะกระสุนปืนนะคือจะเป็นแบบใช้ยิงค้างนะกดคลิกซ้ายค้างปืนก็จะปื๊ดมันก็จะถีบขึ้นนะฮะพอเราใส่ option นี้ขึ้นไปเอ้ยใส่ option นี้ไปนะจะทำให้เรายิงค้างแล้วแต่ว่าเป้าอ่ะมันจะไม่ถีบมากขึ้น ก็คือเป็นการลดแรงถีบไปนะครับอ่าอย่างที่สามนะฮะก็จะอธิบายในส่วนไหนดีอ่าเป็นส่วนของ sniper แล้วกัน sniper ก็จะเป็น red dot คูณสี่นะฮะและที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นเป็นรูปอ่ากองระบวกนะก็คือจะเป็นสิบคูณสิบสองเท่านะครับ อันนี้ก็คือระยะไกลนี่เราจะซูมได้ดีดีมากๆนะจะมองเห็นศัตรูได้ใกล้มากขึ้นในส่วนต่อไปก็จะอธิบายในส่วนของ medic แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นหน่วยพยาบาล ที่เป็นรูปกล่องพยาบาลนะฮะและเป็นรูปอ่าเหมือนเป็นยังไงอะกล่องพยาบาลแล้วเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยอ่ะที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย ในส่วนนี้ก็คือว่าเราจะทำให้เราเนี่ยฮิลหรือว่าอ่าเพิ่มพลังของเพื่อนเนี่ยได้ไวขึ้นนะฮะจากประมาณสักเราทิ้งกล่องไปแล้วเนี่ยประมาณสักสามวิเลือดเด้งสามวิเลือดเด้งนะใส่นี้ไปก็จะเป็นวิครึ่งเลือดเด้งนะก็ทำให้เราเลือดเด้งไวขึ้นนะครับอ่าอันต่อไปก็เป็นกล่องพยาบาลและเป็นรูปอ่าคล้ายๆรูปสัญญาณนะฮะอันนี้ก็จะคือว่าเป็นการเพิ่มรัศมีของการชุบเพื่อนนะหรือฮิวเพื่อนเนี่ยได้เป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับ จากที่เป็นวงเล็กๆ วงแคบๆ ก็จะทำให้แบบว่ามันกระจายเป็นวงกว้างได้มากขึ้น คือเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกล่องแบบไม่ต้องใกล้มากก็จะได้ในส่วนของเลือดไปแล้วนะครับ <coughs> อ่า ต่อไปก็เป็นหน่วย sniper นะหรือหน่วย recon นะครับ ที่เป็นรูปลำกล้องนะฮะและเป็นรูปสัญลักษณ์ อ่า เหมือนสัญลักษณ์สัญญาณอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นคือว่าเวลาเราเล็งเราซูมไปนะครับ แล้วเราเห็นศัตรูเนี่ย คือศัตรูที่เราเล็งไปเนี่ย มันจะขึ้นเป็น tracker หรือว่าขึ้นสัญลักษณ์สีแดงบนหัวนะฮะ คือเพื่อนที่อยู่ในทีมเราหรืออยู่ใน squad เราเนี่ย ก็จะเห็นหมดเลยว่าเรากำลังเล็งศัตรูคนไหนอยู่นะ อันนี้ก็เป็นผลดีมากนะ ที่จะทำให้เพื่อนเราหรือว่าอ่าคนในทีมเราเนี่ยเห็นศัตรูที่เรากำลังเล็งอยู่นะทำให้เราได้เปรียบมากนะครับ ในส่วนนี้ อ่าอันต่อไปที่เป็นรูปคนนะฮะและเป็นรูปเข็มฉีดยานะฮะอันนี้อ่าก็จะทำให้เราวิ่งไวมากขึ้นนะฮะในส่วนนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมเห็นคนใช้น้อยมากนะ วิ่งไวก็ไม่รู้จะใช้ไปทำอะไรนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือจะช่วยช่วยในส่วนของการที่เราทำให้เราวิ่งไวมากขึ้น อันต่อไปที่เป็นรูปคนและเป็นรูปกระสุนปืนสามอันนะก็คือว่าจะช่วยให้เราเพิ่ม อ่าคล้ายๆเพิ่มกระสุนของปืนนะฮะเป็นสองเท่านะครับก็เกือบเกือบสองเท่านะมันเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะฮะก็เพิ่มมาประมาณอ่าสมมุติว่ามีปืนกระสุนมีร้อยนัด ก็จะเพิ่มมาเป็นร้อยเจ็ดสิบห้านัดนะฮะอ่า อันต่อไปเป็นรูปคนและเป็นรูประเบิดนะฮะ อันนี้คือจะเพิ่มระเบิดมือและเครื่องเครื่องยิงระเบิดนะฮะพวกระเบิดมือที่เราใช้กันกับ สี่สิบ มิลนะ สี่สิบ มม นะที่เป็นเครื่องยิงกระสุนนะ ก็จะเพิ่มมาเป็นสองเท่านะครับ จากมีหนึ่งลูกก็กลายเป็นมีสองลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปที่เป็นรูปคน เอ้ยรูปหน้าคนนะฮะ แล้วก็เป็นรูปเกาะ ก็จะคือ อันนี้คือจะทำให้เราอึดมากขึ้นนะ ก็คือจะทำให้เรามีเลือดมากขึ้นกว่าเดิม แต่อันนี้มันน่าจะคูณประมาณ หนึ่งจุดสองห้า นะ ก็คือจากเลือดหนึ่งร้อยก็จะเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ช่วยมากนะในพวกหน่วยหมอหรือหน่วยอะไรก็ได้ที่ต้องการความถึงนะ อันนี้ก็ช่วยได้มากเลย อันต่อไปเป็นรูปคนและเป็นรูปเป้านะครับ อันนี้คือช่วยให้อ่ากระสุนของเราเนี่ยมี damage หรือมีพละกำลังมากขึ้น คือทำให้เรายิงศัตรูแล้วมันจะแรงขึ้นนะฮะ อันนี้ส่วนใหญ่คนใช้กันเยอะมากนะครับ อันต่อไปที่เป็นรูปคนและเป็นรูปกระจายนะหรือรูปดาวกระจายเนี่ย ก็คือว่าจะทำให้อาวุธที่เป็นเกี่ยวกับอาวุธระเบิดนะฮะ อาวุธแสวงเครื่องต่างๆ จะแรงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ก็แรงขึ้นพอๆกับอันนี้นะฮะ อันที่เป็นรูปเป้านะฮะ อาวุธที่เป็นระเบิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดมือ สี่สิบ มม หรือว่าพวก อาร์ พี จี พวกอะไรพวกนี้ต่างๆ ก็ทำให้แรงขึ้น อันต่อไปที่เป็นรูปคนและเป็นรูปอ่าสายคาดอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือจะเพิ่มในส่วนของกระสุนที่เป็นกระสุน rocket นะฮะ หรือว่า พวกกระสุนแสวงเครื่องต่างๆนะ จาก อาร์ พี จี แล้วเรามีประมาณสักสองนัด อันนี้ก็จะเพิ่มมาเป็นสักประมาณสี่นัดนะฮะ ก็เพิ่มมาประมาณสองเท่านะครับ อันต่อไปที่เป็นรูปลูกซองและเป็นรูปกระสุนนะฮะ อันนี้คือจะช่วยได้ดีมากสำหรับคนที่ใช้ ปืนพวกปืน shotgun หรือปืนลูกซองนะฮะ คือปืนลูกซองส่วนใหญ่ถ้าเรายิงไกลๆนี่มันจะกระจายออกมั่วซั่วหมดเลยใช่ไหมอันนี้คือถ้าเราใส่ option นี้ไปทำให้กระสุนมันรวมตัวกันมากขึ้น ไม่ว่าเราจะยิงไกลหรือยิงใกล้กระสุนก็จะรวมตัวเป็นกลุ่มไม่กระจายออกเหมือนที่เราไม่ได้ใส่ option นะฮะ โอเคฮะ ก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ bye ครับ